เราแต่งงานตรงนี้เลยได้ไหมเพคะ
มันแต่งตรงนี้เหรอไปแต่งในเมืองไม่ได้เหรอจ๊ะ
มันจะมากไปแล้วเนี่ย
ใช่
นี่มันในซ่องโจร
ถ้าเกิดถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าแต่งในเมืองนะเพคะระหว่างที่หม่อมฉันเดินไปทุกๆคนก็ต้องซุบซิบนินทาอุ้ยดูสิเจ้าเขาไอ้นางโจรนี่มันทำเมียอุ้ยดูสิดูมันทำได้แบบนี้ถ้าเกิดหม่อมฉันได้ยินหม่อมฉันก็อยู่ไม่
โอ้โหจ้าจ้าจ้า
แน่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 
ไม่คุณไม่ทูลหัวเอา
ตอแหลแค่ในเรื่องพอนะอย่าไปตอแหลหลังโลงอีกนะกูขอร้อง
เอาเถิดถ้าหากไม่ว่าการครั้งนี้เธออยากต้องการที่อภิเษกตรงนี้ฉันก็จะอภิเษกตรงนี้ทหาร
พระเจ้าค่ะ
จัดเตรียมพิธีฉันจะอภิเษกสมรสกับกาเหว่านะที่ตรงนี้เลย
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
ขอพระทัยเพคะ
เบิกตัวโคศก
ห้ามไม่ได้แล้วพี่ทำไงอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
อ้าว
เริ่มเลยนะครับ
เริ่มเลยค่ะ
มึงแต่งตัวเหมือนจะไปฟาโรห์อะ
ชีวิตคนเราเกิดมาและดับไปโดย อนิจจัง ครับ กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายอนุสรณ์ชูศรี ได้รับเกียรติเป็นพิธีกรในอ่านอภิเษกสมรส ขององค์กษัตริย์วัฒนาและองค์หญิงกะเหว่า อันดับต่อไปผมใคร่จะกล่าวประวัติย่อๆขององค์หญิงกะเหว่า ให้แขกผู้มีเกียรติได้รับทราบพอสังเขปครับ องค์หญิงกะเหว่า เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นบุตรคนที่สามของนายปูดและนางลี
มึงเอาชื่อสมมุติก็ได้
องค์หญิงกะเหว่า ตั้งแต่เกิดมา ไม่เคยสร้างความภาคภูมิใจให้กับบิดามารดาและญาติญาติแม้แต่ครั้งเดียว ยังความแต่อับปีจังไรมาโดยตลอด จนกระทั่งมาถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รับรางวัลกันครับรับรางวัลก่อน สักครู่นะครับ ครับเริ่มต่อครับ จนกระทั่งมาถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์หญิงกะเหว่า มีอาการแน่นหน้าอก จุกเสียดท้องน้อย ทางญาติญาติและพ่อแม่ได้เร่งนำส่งโรงพยาบาลเสนาเป็นการเร่งด่วน ทางคณะแพทย์ ได้พยายามช่วยเหลือและยื้อยุดสุดความสามารถแต่มิเป็นผล ประการใด องค์หญิงกะเหว่า ได้จากญาติญาติไปด้วยอาการทุรนทุราย ยังความดีใจให้กับบ้านใกล้เรือนเคียงไปอย่างยิ่ง ทางคณะแพทย์ ได้ลงความคิดเห็นว่าองค์หญิงกะเหว่าเป็นโรค ตอแหลลงตับ และโรคดอกทองลงกระเพาะ ยศและลาภหาไปมิได้แน่ เว้นไว้แต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทั้งหลายให้ปวงชน ร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟครับอันดับต่อไปค่ายกราบเรียนเชิญขุนมนตรีและขุนหานครขึ้นเป็นเกียรติฝ่ายคฤหัสถ์ขึ้นทอดผ้ามหาบังสกุลขอเชิญครับ เชิญครับ
ใครเอายายควรมาทอดผ้า
ครับ
มันถูกหรือเปล่า
กราบ ขอบพระคุณครับ อันดับต่อไปใครกราบเรียนเชิญกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าตะกะพุงโลวัดสิ้นสถาธรรม ขึ้นทอดผ้ามหาบังสกุลกราบอาราธนานิมนต์ครับ วอนวอน ขาเป๋ไปแล้ว
แล้วมึงไม่บอกกูมึงจะเล่นนะ ขำอะไร
นี่จะเป๋ทับเป๋ซะแล้ว
อปัตติเยอปัตติเทเทนาอปัตติยาอปัตติเทเทนีอปัตติโทอปัตติกืดกืดกืด
เอ้าไอเดี่ยวก็มา
กราบอาราธนานิมนต์ครับ อันดับต่อไป จุดพลุครับ บ๊ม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  อุดหูครับดอกต่อไป ดังครับ
ค่ะ
อุดหูครับ
โห
ดังยังอ่ะ
ดังแล้ว
ไม่เห็นได้ยินเลย
ดอกต่อไปครับ ไม่ต้องพูด
กลัวโผ
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
ผมตดครับ อันดับต่อไปให้กับเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติได้ยืน หัวเราะหนึ่งนาทีเพื่อเป็นการไว้อะไรให้กับองค์หญิงกาเหว่าครับเชิญครับ ไอ้เหี้ย
<laughs>
ลูกตาเขา
น่าสงสัยเจ็บไปแล้ว
ร้องเพลงส่งเจ้าสาวเจ้าบ่าวหนะครับเชิญครับ ปิพาทบรรเลงครับร้องเพลงครับ เฮ้ ก่อนเคยเห็น
อะไร อะไรของมึงเนี่ย อะไร
ไม่เครื่องมึง
ทำไม
เครื่องไอ้เหี้ยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
นี่มันงานอะไรอ่ะให้
งานแต่งค่ะงานแต่ง
เอาเขาบอกให้ผมงานศพ
ไม่ใช่
เอาเหรอ
พระองค์ดูสิเพคะ
เอาขอโทษครับ
ไอ้สองคนเนี่ยมันแกล้งหนู
เดี๋ยวเถอะนะพวกเจ้าเนี่ย ทุกคนรู้แล้วนะนับจากนี้ต่อไปกาวาวคือมเหสีเทียบพระที่ของฉันวัฒนา
พระเจ้าค่ะ
การบ้านการเรือนมอบให้กับ ท่านขุนหานครเป็นผู้ดูแลส่วนข้าราชการภายในเมืองมอบให้กับขุนมนตรีเป็นผู้ดูแล
พระเจ้าค่ะ รับด้วยเกล้า
นับจากนี้ต่อไปเรากษัตริย์พัฒนาขอปิดตำหนักตายสามเดือนไปเถอะจ้า
พระองค์